เห็ดช็อกโกแลตครับพี่น้อง สองดอกงามๆครับผม เห็ดช็อกโกแลตหรือว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำครับพี่น้องครับ พ้ออีกครับพี่น้องครับสองดอกครับผม เบิ่งดอกนี้พี่น้อง <laughs> ขันแมงบ่กินหลังเพิ่นก็คือสิบ่เห็นครับพี่น้องครับ
งามขนาดนี้อีกดอกนึงพี่น้อง
นี่ครับ
มีดอกน้อยอยู่พี่น้องนะ จงไว้เนาะ
อันนี้น้อยโพด บ่เอาเนาะ ปล่อยไปนี่แหละครับดอกน้อยเพิ่นหมานแหละครับพี่น้องครับ
มาตำเอาเห็ดละโงก
ระโงกแดงครับ
แดง ในทางไปดอกพี่น้องเอ้ย
ข้างทางพอดีเนาะ
แม่นค่ะ
แม่น้ำมนต์เพิ่นย่างเลาะทางครับพี่น้อง เพิ่นกวักมือผมก็เลยแล่นมา มีอยู่4ดอกเด้อครับพี่น้องครับ
หาหมู่ก็บ่เห็น แต่ว่านั่นหลุดเลย
บ่เป็นหยัง
แต่ว่าเห็นห้อยเขาเจ้าเขี่ยอยู่พี่น้อง
แม่นครับเขาน่าสิเคลียร์ไข่เพิ่นครับพี่น้องไข่เห็ดละโงก โอ้ยดอกกำลังงะกำลังงามครับพี่น้องครับ พอหมู่บ่ใหญ่แต่ก็งามอยู่ครับผม
แม่นค่ะ
แม่น้ำมนต์เพิ่นนั่งถ่าเพิ่นพ้อเห็ดหยังเนาะพี่น้อง
มาพี่น้องมา
เอาอุ้ย ขออนุญาตตกใจ ตื่นเต้นครับพี่น้อง ปาด
วาสนาแม่น้ำมนต์พี่น้อง กำลังได้เก็บนำเขา
โอ้ยดอกงามแฮง เห็ดผึ้งข้าวดงครับพี่น้องครับ
เทื่อแรกของปีเนาะพ่อ
แม่นครับ
พุ่นอีกดอกนึงพ่อ
มีอีกครับผมอู้ยกำลังได้เก็บนำเขาเด้อครับปีนี้
แม่นค่ะ พุ่นทางพุ่นอีก
มีอีกบ่ท่าน โอ้ยแม่น้ำมนต์เพิ่นเห็นไว้อีกอยู่ครับพี่น้องสมพ่อเพิ่นนั่งถ่า นี่ครับพี่น้องครับ อยู่ในเงาป่าก้นคกครับพี่น้อง อุ้ยสามดอกนี่บ่แม่นของเล่นเด้อนี่ดอกงามๆเลยครับ
แนมยากขนาดได้พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
คันบ่เห็นขานี่ก็คือแบบว่า บ่เห็นผ่านเพิ่นเลยนั่นล่ะ
แม่นครับแนมยากสีคือพื้นดินเลยครับพี่น้อง เอา เริ่มมานเห็ดผึ้งข้าวดงแล้วครับพี่น้องบัด
โอ้ ย พลาได้เก็บนำเขาพี่น้อง
มีอีกบ่น่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันกับคนตกปลาหาเห็ดพี่น้อง เวลาดีพ้อกันตอนเที่ยงๆพี่น้อง <laughs> มาป่าบ้านสร้างหอมเด้อพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน ว่าเฮาสิหมานคือเขาบ่ไป
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาบัสุภุสุคนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ครับพี่น้องบรรยากาศเที่ยงๆครับผม พาพี่น้องเข้าป่าบ้านสร้างหอมครับมื้อนี้ มารอเบิ่งเห็ดป่าบ้านสร้างหอมครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้องครับ ไปลุยพร้อมๆกันครับผม
น้องมา พอแล้ว
ให้น้ำมนต์พอเห็ดแล้วครับพี่น้อง ป๊าบ
พี่กับแม่ได้พอ นี่
เห็ดช็อกโกแลตครับพี่น้อง
แม่นหรือเห็ดผึ้งข้าวก่ำบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง
แม่นครับผมเอ้าเป็นจุ่มเลยบาน
เอาก่อนเอาตัวนี้ก่อน เอาเลยเด้พี่น้อง
เอาเลยครับพี่น้องบ่พอหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับ โอ้ย ทั้งตุ่มทั้งกะลังงะก็มีครับพี่น้อง
แม่นค่ะ แข็งเด้อพี่น้องนี่นะ
ดอกงามๆครับผม แสดงว่าแม่น้ำมนต์บ่เห็นดอกหนึ่งเดี๋ยวให้เพิ่นเก็บซะก่อนครับพี่น้องผมเห็นแล้ว
นะเว้าให้อยากอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เว้าให้อยากเห็นอีกแล้ว
สี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนพุ่น อยู่ปลายนิ้วพุ่นครับพี่น้องเอาย่างไปเบิ่งพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ
ไป ซี่ให้เบิ่งแม่น้ำมนต์ก็บ่เห็นคือเก่าเด้อพี่น้อง
ดอกงามเด้ นี่นี่นี่
ใส่โอ
นี่
้
โอ้ย
ก้มเบิ่งอยู่เด้พี่น้อง
กลมมินลินเลยครับดอกนี่
ก้มเบิ่งอยู่หักบ่เห็นพี่น้อง
เบิ่งสีเพิ่นที่ละครับพี่น้องครับ ขย้อนสีแนมเห็นเพิ่น
อุ้ยงามขนาดพี่น้องเอ้ย
ดอกอวบดีแห้งครับผม
แม่นจ้ะไปเลาะหาอีกบ้าง
เอา
บัดเทื่อมีหมู่
หาเบิ่งอีกครับพี่น้องต้องสังเกตดีๆครับเพราะว่าสีเพิ่นแนมยากยากครับผม เห็ดช็อกโกแลตครับพี่น้อง สองดอกงามๆครับผม เห็ดช็อกโกแลตหรือว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำครับพี่น้องครับ ตุ่มๆงามๆครับผม พออีกครับพี่น้องครับสองดอกครับผม เบิ่งดอกนี้พี่น้อง <laughs> ขันแมงบ่กินหลังเพิ่นก็คือสิบ่เห็นครับพี่น้องครับ
งามขนาดนี้อีกดอกนึงพี่น้อง
นี่ครับ
มีดอกน้อยอยู่พี่น้องนะ จงไว้เนาะ
อันนี้น้อยโพด บ่เอาเนาะ ปล่อยไปนี่แหละครับดอกน้อยเพิ่น เอาเริ่มหมานแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ เห็ดขาวดินครับพี่น้อง
ดอกงามงามพี่น้อง
แม่นครับ
พุ่นน่ะ
ป่านี่ผมกับแม่น้ำมนต์บ่ทันเคยมาจักเทื่อเด้อครับผมถือว่าเป็นป่าใหม่ของผมกับแม่น้ำมนต์ก็ได้ครับเพราะว่าบ่ทันเคยเข้าจักเทื่อครับพี่น้อง
แม่นค่ะครั้งแรกครั้งแรกพี่น้อง อู้ทาง
ลุ้นเป็นกำลังแรงใจให้พ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์เด้อครับผม ป่าใหม่โซนใหม่บ่เคยเข้ามาครับพี่น้องครับ แต่ว่าป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์แฮงครับพี่น้อง พื้นนี่ซุ่มซื่นขนาดครับ เป็นป่าซี่ครับพี่น้องครับป่าซี่ล้วนๆเลยครับผมส่วนนี้ จักเพิ่นเอิ้นว่าหยังผมก็บ่แน่ใจครับพี่น้องเพราะว่า บ่เคยเข้ามาก็เลยลองมาเบิ่งครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งข้าวน้อยครับพี่น้อง
อู้ยย่างบักเฮิงเลยพี่น้อง
แม่นครับย่างจนเมื่อยครับพี่น้อง
อันนี้เห็ดเหลืองเขียวพี่น้อง
เอ้าเห็ดหลังเขียวคือเหลือแต่ขา
<laughs> เหลือแต่ขามันพี่น้อง
<laughs> เจ้าก็กินของข่อยเกือบบ่ยั้งเนาะ เอา
ถ้าเอาไปกินเกือบเบิด
บ่ว่ากันแบ่งกันกินครับพี่น้องครับไปครับผม แม่น้ำมนต์พ้อไข่เห็ดระโงกครับพี่น้อง
สีเหลืองพี่น้อง่
เพิ นพิสูจน์แล้วระโงกเหลืองครับ
พิสูจน์แล้ว ผุ่นอีกทางผุ่นก็มีนะพี่น้อง
นี่อีกครับพี่น้องจุ่มหนึ่งครับผม
แสดงว่าทางนี้ กำลังเนาะ
กำลังเริ่มออกใหม่ครับพี่น้อง ถ้ามันเป็นโผล่ขึ้นนี่อู้ยงัดกัน เบียดกันเลยแหละครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้กัน
อยู่ใต้ขอน ใต้ขอนอีกต่างหาก
ใต้ ขอนติ้วครับพี่น้อง
ยับได้บ่นี่
ยับบ่ได้แน่นแห้ง
นะ
เอาได้บ่ล่ะ
ยับบ่ได้มันก็เอาหยากตีล่ะ
มันจั่งใดล่ะ
งัดขึ้นหน่อยนึง ได้บ่ล่ะ
อึ๊บ
เออ ถูก
มีแต่ไข่ครับพี่น้อง ตัวนั้นไข่น้อย
แม่น
เอาขึ้นจากดินก็คือถมไว้กับฟอคือเก่าครับพี่น้อง หาเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ อีกแล้วครับพี่น้องเห็ดหยังเห็ดแดงนาบ่
แดงนะค่ะพี่น้อง
บู๊ย
ปั่นเห็ดกอ
บ่แม่นเห็ดกอครับพี่น้องขาอ้วนๆดอกงามๆครับ
บ่แม่นเด้อค่ะแดงนะ
แดงหนาครับ แต่ว่ามีดอกเดียวเนาะบาน ขอยามใดยามใดก็ได้แต่ดอกเดียวครับพี่น้อง เอา หาเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ ขอเห็ดผึ้งแดงขาลายครับพี่น้องครับ
ดอกเดียวอีกแล้วพี่น้อง
เอ๊ะ แม่นบ่เนาะตัวนั้นเดี๋ยวเด้อให้แม่น้ำมนต์เก็บกันครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ใจ แม่งกินเบิดเกือบเบิดแล้วพี่น้อง
ยับมาเบิ่งทางนี้เบิ่งแม่นบ่ พาพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ นี่ใต้ใบตองนี่ เปิดขึ้นเบิ่ง
ใช่ใช่พ่อใช่
นั่น ผมนั่นก็โพดโพตาดีอีกแล้วครับพี่น้อง
งามขนาดพี่น้องหักตะขาหน่อย
แม่นครับ
แม่งขาลายอยู่หักตะขาหน่อย
มีสองดอกเท่านี้ละมั้งนี่
กำลังพี่น้อง
นั่งโพครับพี่น้องอีกดอกหนึงนั่นก็เฒ่าแล้วแต่ว่ายังเอาได้อยู่ครับ เอาหลากหลายชนิดครับมื้อนี้ เอาเบิดสู่เห็ดครับ เข้าป่าบ่เคยมาจักเทื่อครับป่าโซนนี้ ได้เก็บก็ถือว่าดีครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยหูโซนหูห่มเพิ่นครับ มาแบบ ซาวหาครับพี่น้อง แม่น้ำมนต์เพิ่นนั่งถ่าเพิ่นพ้อเห็ดหยังเนาะพี่น้อง
มาพี่น้องมา
เอาอุ้ย ขออนุญาตตกใจ ตื่นเต้นครับพี่น้อง ป๊าด
วาสนาแม่น้ำมนต์พี่น้อง กำลังได้เก็บนำเขา
โอ้ยดอกงามแฮง เห็ดผึ้งข้าวดงครับพี่น้องครับ
เทื่อแรกของปีเนาะพ่อ
แม่นครับ
พุ่นอีกดอกนึงพ่อ
มีอีกครับผม อู้ยกำลังได้เกียร์นมเขาด้วยครับปีนี้
แม่นค่ะ พุ่นทางพุ่นอีก
มีอีกบ่ท่าน
นี่ค่ะ
โอ้ยแม่น้ำมนต์เพิ่นเห็นไว้อีกอยู่ครับพี่น้องสมพ่อเพิ่นนั่งถ่า นี่ครับพี่น้องครับ อยู่ในเงาป่าก้นคกครับพี่น้อง อุ้ยสามดอกนี่บ่แม่นของเล่นเด้อนี่ดอกงามๆเลยครับ
แนมยากขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
คันบ่เห็นขานี่ก็คือแบบว่า บ่เห็นผ่านเพิ่นเลยนั่นล่ะ
แม่นครับแนมยากสีคือพื้นดินเลยครับพี่น้อง เอา เริ่มมานเห็ดผึ้งข้าวดงแล้วครับพี่น้องบัด
โอ้ ย พลาได้เก็บนำเขาพี่น้อง
มีอีกบ่น่ะ
พุ่นทางพุ่นอีก
โอ้ยพุ่น มาครับพี่น้องครับ อยู่ในเงาก้นคกครับพี่น้อง
บ่แม่นดอกน้อยเด้อพี่น้อง
แยกกันหาผู้ละห่มซ้ำพ่อเพิ่นนั่งถ่าครับพี่น้อง
ใหญ่เติบ
เดี๋ยวหาเบิ่งในป่าก้นคกครับ เธอมีหมู่เพิ่นครับพี่น้องครับ ป๊าดเบิ่งสองดอกนี่ครับพี่น้อง
อุ้ยงามขนาดพี่น้อง
แกงแซ่บเด้อครับเห็ดชนิดนี้ผมยอมรับเลยผมมักแฮง แม่น้ำมนต์แกงให้กินปีก่อนน่ะบู๊ย
จนได้ซื้อได้พี่น้อง
จนได้ซื้อเขาเจ้ามันแซ่บครับพี่น้อง จนได้ซื้อเติมเอาครับ มีอีกเด้อครับพี่น้อง นี่ครับผม เอาดอกนี้เหลือครึ่งเดียว เอาดอกหนึ่งกับครึ่งครับผม
เอาไว้ให้เจ้าของเพิ่นนำอ่ะ แบ่งกัน
เอา มุนเบิดแล้วโพนนี่
โพนบ่ใหญ่เด้อพี่น้องโพนน้อยๆ
โพนนี่น่าสิมีส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับผมเธอมีหมู่เพิ่นอีกครับ เห็ดหลังแหล่ครับพี่น้องครับ
บู งามขนาดได้พี่น้อง
มีดอกเดียวอีกแล้วเนาะบาทนี้
มันก็มีดอกเดียวพี่น้อง
<laughs> ผมกับแม่น้ำมนต์นี่
โอ้ ก็จะเมื่อยพอ
คือพ้อแต่ดอกเดียวแต่เนาะมัน เอ้ามันต้องมีหมู่เพิ่นละ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ บ่น่าเชื่อว่าสิมีดอกเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นครับผม หมานแล้วครับพี่น้องครับ
มาตำเอาเห็ดระโงก
ระโงกแดงครับ
แดง ในทางไปดอก พี่น้องเอ้ย
ข้างทางพอดีเนาะ
แม่นค่ะ
แม่น้ำมนต์เพิ่นย่างเลาะทางครับพี่น้อง เพิ่นกวักมือผมก็เลยแล่นมา มีอยู่สี่ดอกเด้อครับพี่น้องครับ
หาหมู่ก็บ่เห็น แต่ว่านั่นหลุดเลย
อ้าว บ่เป็นหยัง
แต่ว่าเห็นฮอยเขาเจ้าเขี่ยอยู่พี่น้อง
แม่นครับ เขาน่าสิเขี่ยไข่เพิ่นครับพี่น้อง ไข่เห็ดระโงก โอ้ย ดอกกำลังงะ กำลังงามครับพี่น้องครับ พ้อหมู่บ่ใหญ่แต่ก็งามอยู่ครับผม
แม่นค่ะ
เต็มมือพอดีครับพี่น้อง เลาะไปเลาะมาก็โง่โค้งเกือบฮอดหม่องจอดรถแล้วครับผม เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวไปสรุปเห็ดให้เบิ่งอยู่ตรงจุดจอดรถกันแล้วกันครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาฮอดจุดจอดรถแล้วเด้อครับผม ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานมื้อนี้เต็มกะต่าคือกันครับพี่น้อง มาหมายบ่เคยมา มาโซนใหม่ครับพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งข้าวดง เห็ดช็อกโกแลต เห็ดระโงก เห็ดหลังแหล่ หลากหลายชนิดครับพี่น้อง เห็ดรวมครับผม งามสุดก็แม่นเห็ดเผิ้งข้าวดงนี่แหละครับพี่น้อง ป่าบ่เคยมาก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิได้พากันโง่โค้งกลับลงมาบ้านแล้วครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ